สวัสดีค่ะ ปอปอนะคะ วันนี้เราอยู่กันกับ patch อัปเดตประจำวันที่ สี่ กันยายนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้ากิจกรรมกัน เดี๋ยวเรามาดู patch note กันก่อนว่าเราอัพอะไรมาบ้างนะคะ Major Update นะคะ ก็จะเป็น New Collection นะคะ แล้วก็จะเป็น New Costume ด้วย Noble Samurai นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นชุดฮากามะนะคะ ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามากับชุดไวโชกุน ปอไม่แน่ใจนะว่าไอ้ชุดอะก่อนหน้านี้มันมีหรือเปล่า ไม่ได้ติดตามเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น Hot Spring Travel ชุดฮากามะไม่แลกับชุดยูกาตะนะคะ เพิ่ม auto battle เขา อันนี้เพิ่มแหละ magic damage สี่เปอร์เซ็นต์ ปรับเปลี่ยน reset type รายการที่แรกที่ เอ็น พี ซี Squad Dungeon ซึ่งเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะตรงนี้มันเหมือนกับใช้ไอเทมที่ drop ในดันหมีมาแลกนะคะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้แลกได้ไม่จำกัดกับเปลี่ยนการ reset เนาะ อืม อันนี้ก็ไปดูกันเอาเองละกัน เพิ่มไอเทมแลกเปลี่ยนที่ เอ็น พี ซี Twin Exorcist ก็คือเพิ่ม Buy Up Mercenary หนึ่งร้อยเก้าสิบ เข้ามา ใช้ สามร้อย Echo Coin ในการแลกนะคะ โอ้โห สามร้อย ชิ้นเลยเหรอ อันนี้คือเหมือนเงินเก็บทั้งชีวิตเลยนะ <laughs> สามร้อยเหรียญเอาไปแลกอย่างอื่นเล่นดีกว่าไหมอ่ะ เพิ่ม Apocalyptic Equipment Box ให้ drop ในดันพวกนี้นะคะ โอริฮารุคุงไม้นะคะ แล้วก็เซกิทาเรพาโตก็ ตอนแรกมันมีแค่ Burning Outpost นี่ใช่ป่ะ เพราะว่าเป็นแบบใหม่เข้ามา แต่ทีนี้ก็มี drop ในโอริฮารุคุง อุ้ย พอดีเลยปอฟาร์มอยู่ที่นั่นพอดีนะคะ ก็ดีเหมือนกันก็จะได้เพิ่มอัตราการ drop มาด้วย แต่ถามว่าปออยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอของร้อยเก้าสิบ ไม่อะปอแค่อยากได้ไว้ขิงในกิลเฉยๆ เป็นคนที่นิสัยดีคนหนึ่งนะคะ เอาอยากได้ไว้ขิงจริงๆ อันนี้พูดเลยเพราะว่าหนึ่งเลยปอเป็นคนที่มีของ craft คือถ้าอยากได้ชิ้นไหนมัน craft ได้อยู่แล้วไง แต่ว่าคือแค่อยาก drop มาเพื่ออวดพวกนั้นเฉยๆ เพราะพวกนั้นอ่ะปอตัวคาซ่าเวลร้อยเก้าเจ็ดมันเข้า Burning Outpost ไม่ได้ มันก็จะมาขิงใส่ปอไงว่าแบบปอเวลน้อยปอเข้าไม่ได้ อย่าให้ปอ drop ในแบบโอริฮารุคุงนะ ปอจะเอาไปขิงใส่พวกมัน <laughs> เอ ซี เอ Day นะคะ เริ่มวันที่ สิบสาม กันยาถึง สิบเจ็ด กันยาเนาะ โอ้ย รอบนี้ปอจะได้อยู่เวลสักทีนะคะ dungeon คูณสอง Dark Abyss กับดันกีตาร์ใบนะ อันนี้ใช่ปะอืม ถ้าปอจำไม่ผิด ต่อมาเป็นกิจกรรมใหม่นะคะ เป็นกิจกรรม Recreational Spa นะคะ สปาเพื่อการพักผ่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า อืม ใช้กดตัว Hot Spring Ticket ตัวละครจะต้องมีเลเวล หกสิบ ขึ้นไป ตั๋วหนึ่งใบ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมที่ว่าแบบ ว่าแบบ ว่าแบบจอหายไปไหน อ๋อ โอเค อันนี้ quest อะไรอ่ะรับได้เหรอ Warm Hot Spring ร้อนสุดๆ เธอไม่คิดว่าอย่างนั้นเหรอ ฉันว่าจะบอกสุดยอดเคล็ดลับดับร้อนให้ซะหน่อย อ่ารับ quest รับ quest ใช้ Hot Spring Ticket อ๋อ มาถึงก็บังคับใช้ของเลยเหรอ แล้วตัวแรกของอยู่ไหน เห็นมีคนบอกว่าใกล้กิจทอย ใกล้กิจทอยงั้นก็พาซ่าปะถ้าพอจำไม่ผิด เอาวางไว้พาซ่าก่อนอ๋อ นี่ปะ Apprentice Chef L โอ้โหยหินทองสิบก้อนเลยเหรอ ไม่แพงไปใช่ปะ ไม่แล้วหินทองไปอยู่ไหนวะ หินทองน่าจะอยู่ตัววุ้นนะไม่มีหินทองอ่ะ ไม่มีหินทอง อ๋อ นี่ปอยังไม่ได้กดรับมา เดี๋ยวปอไปเสกหินทองแป๊บนึงนะคะ มาแล้วสิบก้อน เดี๋ยวเราซื้อตั๋วกันจึ๊งมันบอกให้เรากดใช้ตั๋วใช่ไหมะ ตัว quest จะอยู่ในหมวด repeat level หกสิบนะคะ ตั้งค่าเป็น quest โปรดไว้ก่อน Herbal Boss Pack เอาไว้ทำอะไรวะ ขอดู Food คา hot spring เดี๋ยวนะ คือให้กดตั๋วแล้วก็ไม่ให้เข้าดันนี่นะ ไม่เราเข้าดันกันก่อนไหมอะไม่ทางเข้าดันอยู่ไหนวะ <laughs> โห คือกดตั๋วไปแล้วไม่ให้เข้าดันคือโหดร้าย เป็นเรื่องที่โหดร้ายมาก เยี่ยม เลิศ สวยพี่สวย อันนี้คือเข้าดันอยู่จริงปะเนี่ย เดี๋ยวปอลอง มีมอนอะไรให้ตีบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปส่องกันข้างในนะคะ ข้อมูลมอน เวลเท่าเมน อันนี้ยังไม่ได้กด buff นะ เป็น buff ที่มากับตัว วันนี้หมวด food เหรอ food food เขาจะเอาอะไรนะ hot มึงใช่หมวด food จริงปะเนี่ย hot herbal มันน่าจะหมวด food อะแต่คำถามเอานี่ไง แล้วไอ้นี่หาจากไหนวะ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปอกด auto ก่อน ตอนนี้คือปอรู้สึกงงกับตัวเองมาก คือต้องบอกก่อนนะคะว่าปอรู้สึกว่าช่วงนี้ปอสมาธิสั้น ปอแบบดุกดิกดุกดิกไม่ได้เลยอะ เปิดดู item ที่ drop ไปก่อน ว้าย ไม่มีอะไร drop เลย นอกจากของกิจกรรม กล่องก็ไม่ drop หรอ เฮ้ย drop หินอยู่ หินรวม หินรวมม่วง มอนชนไหม เดี๋ยวปอลองยืนดูนะคะ ปอลองยืนดูว่ามอนมันจะชนไหม แต่ระหว่างนี้ปอจะดูของ craft ไปด้วยแล้วกัน หมวด food เวลหนึ่งนะคะ ไปไหนแล้ววะ hot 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 สุดๆแต่ตอนเนี้ย เนี่ย มันหาได้จากไหนอะอันเนี้ย หรือว่ามัน craft ได้อีก อ๋อ นี่ไง มัน craft ได้อีก อ๋อ เราต้องมา craft อันนี้ก่อน แล้วก็ค่อย craft อันนี้ ปอว่ามอนไม่ชนแล้วแหละ ทรงเนี้ย เดี๋ยวปอไป craft ของก่อนแล้วกันนะ หมวด food consumable นะคะ food แล้วก็กดตรงนี้เป็นเลเวลหนึ่ง เป็นอันนี้ มันใช้กี่อันวะ ใช้อันเดียว โอเค hot เลยตอนนี้ hot hot มากๆ hot and spicy เลยเชียว เกลือสอง อย่ากินเค็มเยอะ เดี๋ยวไตถามหา ต้นหอม หนึ่ง โอเค อันไหนคะไม่ได้อีกติด ผี เดี๋ยวแป๊บนึงนะปอขอเคลียร์ไอ้นี่แป๊บนึง เรียบร้อย ฟู้ดนะคะ กดสมุดเอา โอเคค่ะ พอเราได้ไก่มาแล้วเราก็จะคราฟได้ นี่ เราไม่ได้กดสมุดไปแล้วหรอ ชึบ เรียบร้อย อันนี้ต้องคราฟในตัวนะคะ อย่าไปโยนเตากิวนะ ทำอะไรต่ออ่ะ แค่นี้เหรอ จบหมดแล้วเหรอ เสร็จสิ้นแล้วว่า โอเคค่ะ quest หมดแล้วนะคะ มันไม่น่าใช่ quest ที่รีทุกวัน อ้าว รีทุกวันแฮะ เป็น quest ที่ reset ทุกวันนะคะ สามารถมารับ quest ได้ช่วงหกโมงงั้นเดี๋ยวเราไปดูของแรกกันก่อนแล้วกันเนาะ ตัวแรกของอยู่พลาซ่านะคะ พลาซ่าโรม warp มาเสร็จปุ๊บกับหลังหัน นี่อยู่ตัวนี้ สำหรับของแรกส่วนตัวปอมองว่า โอ้ยชุดอยู่นี่ งั้นเดี๋ยวปอไปฟาร์มก่อนดีกว่าเผื่อแลกชุดได้อยากได้ อ๋อ มันไม่ใช่ชุด มันเป็น skin นะคะ ทุกคนตั้งสติอย่ารอจนปอนะ อันนี้จะเป็น skin ทั้งหมดนะคะ เป็น skin ของโอดิสนะคะ โอดิสซิวุธ อันนี้ skin ของชาแมน skin ของอาทิล่า แล้วก็ skin ของมอง ใช่ ดาม่ามอง อาทิล่าคือตัวขวานนะคะ ทาคาร นี่แฟชั่นเราอยู่ตรงนี้ ชุดฮากามะ ชุดยูกาตะสามารถแลกได้ทั้งหมดนะคะ อันนี้ไม่แลเนาะไม่แล ก่อนอื่นสิ่งที่เราควรจะแลกคือเราควรจะแลกแฟชั่นก่อนเลย เพื่อทำคอลเลกชันเนาะ นี่เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ ของฟรีแลกๆไว้ไม่เสียหาย อันนี้ปอจะแลกแฟชั่นให้ครบเซตก่อนนะคะ แล้วพอแลกครบเซตเสร็จ ปอก็จะแลก skin เก็บไว้ แต่ว่าปอจะแลกแค่ อืม <laughs> แล้วเมอร์ทุกตัว สี่ตัวที่มันให้แลกคือปอไม่ได้ใช้สักตัว <laughs> เราจะแลกให้ลกช่องไปทำไมวะ เอาเป็นว่าใครใช้ตัวไหนก็แลกไว้แล้วกันนะคะ ปอแนะนำแบบนี้แล้วกัน หน้า special ปอก็จะแลก Awakener ปอไม่แลกนะ เพราะว่ามันทำ quest ได้ ปอจะแลกนีโอก่อนเลย นีโอขาดแคลนมากนะคะ แล้วก็นีโอแลกได้สองครั้งไม่มีการ reset แล้วก็จะแลก Excite สองตัวไม่มีการ reset เหมือนกัน อืม แล้วก็ปอคงจะแลก สำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ปอแนะนำให้แลกวิเวียน เพราะว่าวิเวียนเนี่ยมันเป็นประดับที่ช่วยเราได้เยอะเหมือนกันสำหรับใครที่จะฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะคะ เพราะว่ามาเห็นป่ะว่ามันจะตัวละครทำความเสียหายจากเวทมนต์เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเมื่อใช้ skill เพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่ามีทิศทางในการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ปอก็แนะนำว่าให้แลกไว้ของฟรีนะคะ แล้วก็ตามด้วย Buy Up Mercenary นะคะ อันนี้คือแผนปอนะที่ปอจะแลกไว้ ก่อนอื่นเลยปอจะแลกแฟชั่นมาก่อน นี่แฟชั่นสี่ชิ้นก่อน แล้วก็ตามมาด้วย การแลก quest ต้องทำทุกวันนะพอเฮอร์เบิล เพราะว่าอันเนี้ยมันใช้ทำอะ อ้อยเดี๋ยวนะมันใช้ craft ปะวะ Hot Herbal Consumable Food ปอขอรวบรวมสติแป๊บหนึ่ง เออว่ะมันใช้ craft ก็คือเราอ่ะต้องไปฟาร์มเอาไก่มา เอาไก่นี้มานะคะ เพื่อ craft อันนี้แล้วก็มาแลกของ อ่ะ เรามาเรียงลำดับกันช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือ เราต้องไปฟาร์มนะคะ หาไก่ตัวนี้มา เนี่ย ไก่ไก่สดเนี่ย อย่าเอาไปกินในน้ำนะ พอเราฟาร์มไก่สดมาได้ใช่ไหมคะ เราก็ craft อันนี้ก่อน craft ไก่ร้อนเนี่ย แล้วพอเรา craft ไก่ร้อนใช่ป่ะ เดี๋ยวปอ craft เลยแล้วกัน ยี่สิบ craft สี่ชุดอะปอ แล้วคนสมาธิสั้นเราต้องมา craft ของแบบหลายขั้นตอนขนาดนี้ เตรียมตัวเจอ รับรองมีคนบ้าแน่นอนนะคะ แล้วความจำปอก็ไม่ค่อยจะดี โอเค ทีนี้เรามา craft ไก่ต้มใช่ไหมปั๊บ พอเราได้ไก่ต้มมานะคะ สิ่งที่เราต้อง craft ต่อมาก็คือ นี่ แต่ว่าเราอ่ะต้องทำ quest ทุกวันเพื่อเอาไอ้วัตถุดิบอันนี้นะคะ เนี่ยเราต้องทำ quest ทุกวันเพื่อเอาวัตถุดิบอันนี้มา craft คู่กัน ขออนุญาต โอเค แล้วอันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นของแลกอันนี้อีกทีนึง อย่าไปกดเล่นนะ อย่าไปกดเล่นนะ มันเป็นยานะ มันเป็นมันเป็นฟู้ดอะ มันสามารถคลิกขวาได้เรา แต่เราต้องเก็บมาแลกของก่อนนะ พูดถึงไหนแล้ววะ อ้าว อีไก่ต้มนี้ อีไก่ต้มเมื่อกี้ ก็เอามาแลกนี้ด้วย ใช่ คือพูดง่ายๆคือเราต้องฟาร์มเยอะเลยอะปอว่านะ ยกตัวอย่างเช่น อันเนี้ยมันใช้ห้าร้อยอันใช่ปะ ในการแลก ห้าร้อยอัน ปอพูดเองก็เริ่มงงเองแล้วเนี่ย เนี่ย อีไก่เนี้ย อีไก่ต้มเนี่ย มันต้องเอามาแลกอันนี้ก่อนนะ เราคิดดูห้าร้อยอัน เราต้องฟาร์มอีไก่สดเนี่ยให้ได้ห้าพันอัน โอ้ย ชีวิตอยู่กับไก่ดิบ <laughs> อืม แล้วห้าสี่ ห้าสี่ยี่สิบ ปอต้องใช้ทั้งหมดสองพันอัน ต้องการฟาร์มอีไก่สดสองหมื่นในการแลกแฟชั่นสี่ชิ้น ใช่ปะโอ้โหแล้วปอก็คิดเลขเก่งซะด้วยสิ เอาเป็นว่า เรื่องคำนวณไปคำนวณกันเอาเองแล้วกันนะคะ แต่ว่า สิ่งที่แนะนำให้แลกคือแลกแฟชั่นเซตนี้มาก่อน แล้วก็ตามด้วยเก็บสะสมไว้เอามาแลก ตัวเก็บของ ปอให้ความสำคัญกับตัวเก็บของนะ โดยเฉพาะนีโอ เพราะว่าเราจะไปหาจากที่อื่นมันยากมาก ตัวปอเองเนี่ยปอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการมาเล่นเซิร์ฟนี้ปอต้องซื้อนีโอเอง เพราะว่าเซิร์ฟเก่าอะนีโอมัน มันเหลือๆ ปอก็งงเหมือนกันว่าทำไมเซิร์ฟนี้มันไม่เหลือ <laughs> ทั้งๆที่มันก็แบบเป็นวันเหมือนกันนะคะ ก็คือปอจะมาแลกตัวเก็บของก่อน แล้วก็ตามด้วยใบอัพเวลนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีวิเวียน ปอก็แนะนำให้แลกวิเวียนก่อนแล้วค่อยมาแลกใบอัพเวลเนาะ แล้วก็ใครนะคะ ต่อมาใครที่อยากจะแลก skin เก็บไว้ก็ได้ ปอก็แนะนำเก็บไว้ เฮ้ยซื้อของ craft ได้ด้วย อันเนี้ยไม่ต้องทำ quest เอามาซื้อของ craft เอาใช้หินทองห้าก้อนในการซื้อ โอ้ยปอรู้สึกว่าทำไมกิจกรรมมันจุกจิกจังเลยอ่ะ คือมันแบบ คือปกติอะเราแบบฟาร์มมาแล้วก็แลกเลยใช่ปะมันก็ลดทอนความงงลงไป แต่อันนี้คือพอมันฟาร์มเสร็จมันต้องเอามา craft craft เสร็จก็ต้องเอามาแลกของ ก็ต้องเลือกอีกว่าจะเอามาแลกของหรือจะเอาไป craft ต่อ โอ้ย ก่อนอื่นเลย เราต้องตั้งเป้าหมายไว้ทีละอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นปอจะ ปอจะแลกแฟชั่นก่อนไม่ได้ของ <laughs> ของมันต้องมีปอจะแลกแฟชั่นก่อน เพราะฉะนั้นปอจะ ฟาร์มมาแล้วก็ craft เป็นไก่ต้มธรรมดาก่อนนะคะ เอาไก่สดมา craft เป็นไก่ต้มก่อน เนี่ย มา craft เป็นอันนี้ก่อน แล้วก็มาแลกแฟชั่นให้ครบ แล้วเดี๋ยวปอค่อยแลกหน้า special โอเค ปอวางแผนของปออย่างนี้แล้วกัน ส่วนใครจะวางยังไงก็แล้วแต่เลยจ้า งั้นเดี๋ยวปอวันนี้ปอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สงสัยตรงไหนถามได้นะคะ ถ้ามีสติสติดีๆจะเข้ามาตอบให้